คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มินตาไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ 안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับมินตาเหมือนเดิมนะคะ อยู่กับช่องมินตาปั่นสล็อตนะจ๊ะ วันนี้นะคะ มินตาก็อยู่กับเกมงานเลี้ยงของราชินีของเรานั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินตากันด้วยนะจ๊ะคำเตือนน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า18ปี มินตาไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ไม่เปิดเพลงนะคะเป็นเสียงเกมดีกว่า feel คอจังหวะเราไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันได้ feel กว่านะวันนี้นะคะมินตามาทุน 150 บาทของเกม กิมจิของเรานั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาในทุนน้อยๆ ก็ขอเริ่มที่ bet 4 บาทไปก่อนนะ มินตาชอบ เริ่ม bet 4 บาทนะคะ bet บาทบางทีมันเข้ามาแล้วมันเข้าแบบ เสียจังหวะนะ ถ้าจะเข้าก็คือให้เข้า4 บาทไปเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ไปกดไลค์กดแชร์ให้มินตากันด้วยนะคะ ให้มินตามีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ไปค่ะ มาดูกันว่า bet 4 บาทของมินตาเนี่ยจะเข้าดีหรือเปล่า วันนี้ทุนมาแค่150 มาลองดูดิว่าวันนี้จะแตกดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มินตาด้วยนะจ๊ะไปค่ะ 74 บาทถือว่าดีอยู่นะคะเพื่อนๆ ถือว่ามาดีอยู่นะคะ เสียงเกมก็เบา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 มาถึงเข้า free game นี่ตลกนะ bet 4 บาทมาขอ free game ก็ได้มา4 บาทขอ free game 1ตัวมา ไม่มานะ มารุ้น free game กันอีกรอบว่าจะแตกดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆยังไงนะคะพี่ๆท่านใดอยากจะรู้ช่วงเวลาการแตกแบบนี้นะคะก็ดูใต้คอมเมนต์ปักหมุดของมินตาได้นะคะเข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจในการทำคลิปได้หรือว่าเข้ามาพูดคุยรู้ช่วงเวลาการแตกแบบนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะวันนี้มาทุน150 บาทมาดูกันว่ากิมจิของเรานี่จะแตกดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆไปเหลือ7หมุนนะคะเข้า free game bet 4 บาทมาถึงก็เข้า free game นะคะไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะจ๊ะทุนน้อยเงินน้อยก็เล่นได้เหมือนกันมินตาเคยบอกแล้วถ้ามีโอกาสเล่นได้กำไรเอากำไรเท่าไหร่เล่นได้เสร็จแล้วก็ถอนนะคะแล้วก็อยากเล่นใหม่ก็ค่อยฝากนะแต่ว่าเอาทุนเอากำไรออกก่อนแล้วค่อยฝากเข้ามาเล่นใหม่นะมินตาคิดว่าถ้าเล่นแบบนี้ได้ทุกคนแน่แต่ว่าถ้าคนเล่นไม่ได้นี่ก็คือ เล่นได้แล้วไม่เลิกนี่ก็คือหมดตัวแน่นอนยังไงก็หมดเพราะว่ามันไม่ได้ให้ทั้งวันอยู่แล้วนะเพื่อนๆมันไม่ได้แจกเราทั้งวันอยู่นะคะยังไงมันก็ต้องมีได้มีเสียบ้างนะได้อย่างเดียวมันก็เจ๊งนะเราจะรวยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะมาดูกันเข้า free game bet 4 บาทนะ76 บาทเหลือ5หมุนสุดท้ายมาดูกันว่าจะแตกดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ไป มันต้องมาบ้างบะมันต้องมีบ้างแหละอ่ะมันต้องเป็นวันของมินตาบ้างแหละอย่างเงียบอื้ออื้ออ่ะนะอ่ะ ไปเข้า free game bet 4 บาทนะวันนี้นะมาดูกันว่าจะแตกดีหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ74 บาทถือว่ามาดีอยู่นะคะมาถึงเปิดหวยได้ free game นะอ่ะ ถ้าแตก free game แล้วนะมาดูอ้าวเข้า free game ย้ำรอบ2นะเพื่อนๆอ่ะ free game ติดกัน2รอบติดแล้วนะมาดิมาดิมา bet 4 บาทเข้า free game 2รอบติดอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าจะแตกดีหรือเปล่า วันนี้มาทุนแค่ ทุนมินตามาแค่150ตอนนี้345 349 บาทนะคะถือว่าก็ได้อยู่นะคะถ้าเล่นเรื่อยๆนะคะเล่นได้ก็รีบถอนนะมินตาแนะนำตลอดนะแล้วก็ใครที่ไม่รู้ว่าอยากเล่นที่เดียวกับมินตานะคะก็ดูใต้คอมเมนต์ปักหมุดได้เหมือนกันเลยจ้าไปค่ะ ว้า มาต้องไหลแล้วล่ะ อีไหนนะ มาไหมมามาไม่มานะ สวยค่ะ ไป สวยค่ะ คิว โอ้โหนึกว่าเมื่อกี้เข้าคิวเข้า A มานี่สวยนะเทคนิคนี้ต้องมาแล้วเทคนิคนี้ต้องมาแล้วปะ ได้เท่าไหร่เนี่ยเข้า free game นะมา10 บาทค่ะมามินตาขออนุญาตขยับ bet เลยนะโหเข้า free game 2รอบติดแต่ว่าแอบเกลืออยู่นะขออนุญาตไป bet 20ละกันลอง bet 10 บาทก่อนเราอะลองดีกว่าปะ มาลองหมุนไปดีกว่าปะ ว่าจะแตกดีปะมาดูว่ามันจะคูณดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆมามินตาลอง bet 10 บาทดูนะว่ามันจะเข้าดีหรือเปล่านะคะเมื่อกี้เข้า free game 2รอบติดนะคะรู้สึกว่าจะเหมือนจะแอบเกลือๆนิดนึงแล้วนะเริ่มแล้วนะ วันนี้มาทุนแค่150 บาทยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้มินตาด้วยนะคะ ไปค่ะ มันต้องไหลเรื่อยๆดอกนี้แหละไม่มานะนึกว่าจะเข้า free game ให้รอบที่3นะ bet 10 บาทนี่แจ๋วเลยนะเพื่อนๆเข้า free game มา2รอบนะโหแบบ bet 4 บาทนั้นเนี่ยถึงไม่อยากเล่นเป็นต่ำๆนะอยากเติมมาเล่น bet สูงๆเนาะเพราะว่าบางทีมันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาเยอะนะ bet เข้า free game จังหวะมันจะให้มันก็ให้ติดๆเลยนะถ้ามันไม่ให้มันก็ไม่ให้นะ ไป ไหลแบบนี้สวยค่ะเต็มหน้ากระดาน 1,452 บาทเอา bet 10 บาทอ้าวแตกนอกปังอยู่นะพี่ bet 10 บาทแตกนอกปังอยู่นะวันนี้ทุนมา150 บาทนะจ๊ะไปค่ะถือว่ามาดีอยู่นะจ๊ะ1,644 บาท แตกดีมากเลยนะขออนุญาตขยับ bet นิดนึงนะเริ่มดีแล้วนะวันนี้นะมินตามาทุนแค่150นะวันนี้นะเข้าดีอยู่นะคะเพื่อนๆมามันต้องมาบ้างแหละมันต้องมาบ้างแหละ มาดูกันดีกว่าว่าดอกนี้จะเป็นยังไงต่อ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะเผื่อมันจะเข้า free game ให้นะคะมาลองเปิดเทอร์โบเอาสวยเต็มหน้าเลยไม่ต้องมาแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องมาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วถ้าเข้าขนาดนี้นะโอ้โห bet 50แตกนอกปังมากเลย 6,185 บาทไปค่ะ มาขออีกหน่อยนะขออีกหน่อยสวยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 7,740 บาทมินตาขออนุญาตซื้อ free game ไปเลยนะคะเพื่อนๆขออนุญาตซื้อ free game bet 50นะคะ 3,750 นะมา ถือว่ามาได้เรื่อยๆอยู่นะวันนี้นะแตกนอก bet 50ปังมากมาดูกันว่าซื้อ free game ไม้แรกของมินตาจะแตกหรือว่ายังไงมาดูกันดีกว่า สวย กิมจิช่องแรกโอ้โห ซื้อไปต้อง 3,000 กว่านะ มาเหลือ8หมุนสุดท้ายมาลุ้นกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหนลุ้นกันก่อนโอ้โหคิมบับเต็มหน้ากระดานเลยนะเพื่อนๆคิมบับไม่มาเต็มหน้ากระดานเลยนะสวยค่ะ คิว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  เสียดายเนาะถ้าเมื่อกี้เข้ามานี่คือสวยมากเลยนะ ซื้อไป 3,000 กว่าบาท87 บาทบ้าไปแล้วปะเนี่ย แอบเสียวอยู่นะเนี่ยแอบเสียวนะเมื่อกี้ได้กำไรมาแล้วนะเพื่อนๆได้กำไรมา bet 50 บาทเข้าแต่งนอกคือปังมากโอ้โหขาดทุนนะเพื่อนๆขาดทุนนะมา267 บาทถือว่าไม่ดีแล้วนะ bet 50มินตาขออนุญาตขยับ bet แล้วกันนะ เอา bet 100มาลอง10หมุนมาถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้าอ่ะ มา อย่าเกลือก็พอนะไม่ขอเกลือก็พอนะคะดอกนี้นะจังหวะนี้ไม่เอาเกลือก็พอนะคะ ไปค่ะเต็มหน้ากระดานหมดแผงแล้วยังไงคิวเจช่องแรกมาไหมโอ้โหถ้ามานี่สวยนะสวยค่ะ เมื่อกี้ bet เริ่มเกลือแล้วนะเริ่มเกลือนะเมื่อกี้มัน ให้มา bet 50ขออีก10หมุนแล้วกัน โอ้วันนี้ทุนมาแค่ ทุนมินตามาแค่150 บาทนะอ่ะ ก็ถือว่าไหลเรื่อยๆอยู่แต่ว่าเงียบนะเงียบๆเริ่มไม่เงียบแล้วนะเริ่มไม่ไหลเลยเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้ยังไหลๆเรื่อยๆนะ ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับมินตานะคะเข้ากลุ่มได้นะคะก็เข้าฟรีก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้มินตาด้วยนะคะแล้วก็อยากเข้ากลุ่มดูช่วงเวลาการแตกแบบนี้แล้วก็ดูใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะคะวันนี้มาทุน150มาดูกันว่าจะแตกดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ สวยค่ะมินตาได้นิดหน่อยมินตาก็เลิกแล้วนะถือว่าเป็นกำไรนะยังไงก็เลิกแล้วนะอ่ะ ไปค่ะเหลือ8หมุนค่ะ สวยค่ะ โอเคช่องแรกโอ้โหมาสวยค่ะเปลี่ยนไว้ด้วยโอ้โหแจ๋วแยกยังไงได้แยกแน่นอนโอ้โหกิมบับเต็มหน้ากระดานคูณ4ดอกนี้ 28,820 โอ้โห bet 100เข้าโหดมากเลยนะนึกว่าจะไม่แตกเหมือน bet 50เมื่อกี้นะ 29,190 เอ้ยไม่ใช่ 29,189 บาทนะเห็นทศนิยมเยอะนะนึกว่าเยอะเลยนะเมื่อกี้เอาเดี๋ยว6หมุนมาดูกันคูณ5แล้วยังไงต่อไปค่ะ มันต้องมาแล้วล่ะมันต้องไหลเยอะกว่านี้นะ มาดิ สวยค่ะคูณ5ไปแล้วดอกนี้ 6,000 แล้วไงต่อ เอาเด้เอาเด้เอาเรื่องอยู่นะอ่ะ 6,000 ไปค่ะไหลไปเลยค่ะ แจ๋วอยู่นะถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะ คูณ6ไปแล้วค่ะดอกนี้โอ้โหแล้ว1หมุนสุดท้ายมา อ๋อแป๊บนึงนะคะเน็ตจะหลุดนะขอ reload แป๊บนึงนะจ๊ะ โหแล้วเมื่อกี้ free game หลุดเลยนะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร มินตาว่าเลิกไม่ค่อยดีแล้ว มินตาไปถอนกันดีกว่านะวันนี้นะคะ มินตามาในทุน 150 นะคะ แตกไปเมื่อกี้เข้า free game bet 100นะคะ 36,300 นะคะยายก็ฝากเพื่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินตาด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็แตกไปถึง 46,999 บาท ถือว่ามาเยอะนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ถ้าใครเล่นได้แล้วเลิกมินตาก็แนะนำว่าเล่นได้แล้วก็ถอนดีกว่านะคะ และอยากเล่นแล้วก็เติมเข้ามาใหม่นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้มินตาด้วย แล้วก็ อยากให้มินตาเล่นเกมไหนก็ดูใต้คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ พิมพ์มานะว่าให้มินตาเล่นเกมไหนนะคะ บอกมินตาได้เลยจ้ะยังไงก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ